ทำง่ายมากไข่เจียวฝรั่งไข่เจียวออมเล็ต กระทะที่มันเคลือบเนี่ยมันจะไม่ติดกระทะนะคะ และวิธีเตรียมง่ายๆเลยนะคะ เจ๊ปานจะใช้ไข่2ฟอง อันนี้เป็นไข่เบอร์0ลูกใหญ่หน่อยนะคะ ทานได้ประมาณ 1-2 คนเลยค่ะ ใส่ผักตามชอบเลยนะคะ เจ๊ปานใส่พริกหวาน2สีเลย สีแดงสีเขียว แล้วก็แครอทซอย หอมใหญ่ซอย สูตรนมสดนะคะ ใส่นมสดลงไป ปรุงรสด้วยเกลือป่นเล็กน้อยนะคะ แล้วก็พริกไทยดำบด ใช้ส้อมตีส่วนผสมให้เข้ากันเลยค่ะ เราต้องใช้กระทะแบนแบบนี้นะคะ หรือกระทะเคลือบก็ได้นะคะ อันเนี้ยเวลาเราทำออมเล็ตเนี่ย มันจะได้ทรงที่สวยมาก ถ้ามีขวดสเปรย์น้ำมันแบบนี้จะดีมากเลยค่ะ เราก็ใช้วิธีฉีดเลยนะคะ ฉีดแบบนี้ให้ทั่วๆกระทะ หรืออันนี้มันสามารถที่จะใช้ได้อีกแบบนะคะ ขวดตัวนี้สามารถเทออกมาเป็นน้ำมันก็ได้ดูสิ สะดวกมากเลยค่ะเพื่อนๆ เปิดแก๊สนะคะ ไฟกลางไปทางอ่อน ประมาณนี้นะคะ ไม่ต้องแรงมาก ตั้งกระทะ กระทะร้อนแล้วเราเทไข่ลงไปเลยนะคะ เสร็จแล้วเราจะใช้ตะหลิวกวนเพื่อให้ไข่สุกนะคะ ทำง่ายๆแบบนี้เลย กระทะที่มันเคลือบเนี่ยมันจะไม่ติดกระทะนะคะ เราก็ควรให้ไข่เขาสุกก่อน ไข่เริ่มขึ้นรูปสุกแล้ว เราจะตะล่อมให้เขามาอยู่ในทรงที่เราจัดนะคะ ก็พยายามจัดให้เป็นทรงก่อน จัดทรงไปมาเพื่อให้ไข่เนี่ยเขาขึ้นรูปทรงนะคะ เราก็ให้เขาอยู่มุมกระทะแบบนี้ เพื่อให้เป็นทรงน่ากิน ฉีดน้ำมันหน่อยนะคะ ค่อยๆพลิกกลับด้านไปมาเพื่อให้ไข่เนี่ยเขาสุกทั่วทั้งสองฝั่งนะคะ อันนี้คือค่อยๆทำค่ะ ไม่ต้องกังวลว่าไข่มันจะเละจะเสียนะคะ เดี๋ยวมันจะเป็นทรงเอง แป๊บเดียวเองเราก็ได้ทานไข่เจียวออมเล็ตแล้วนะคะ เมนูทำง่ายน่ากิน ทานกับซอสมะเขือเทศ เรามาดูเนื้อไข่ด้านในกันค่ะ โอ้โห น่ากินมาก เพื่อนๆดูสิคะ น่ากินมากเลย ไว้เพื่อนๆลองไปทำดูบ้างนะคะ เมนูไข่เจียวฝรั่ง ไข่เจียวออมเล็ตทำง่าย น่ากินมาก ฝากติดตามครัวอร่อย by เจ๊ปานสำหรับเคล็ดลับดีๆในครัว และเมนูทำง่ายแสนอร่อยในคลิปหน้าด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ